สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาเจอกับแม่บ้านช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกอยู่เด้อค่ะ วันนี้เราสิมาเฮ็ดของกินคบเคี้ยวเล่นกันแต่ แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ยป้ามากิน วันนี้สิมาทำเห็ดนางฟ้าสามรสทอดกรอบกับพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บเด้อเห็ดนะเห็ดนางฟ้า ซื้อเห็ดนางฟ้ามาโลหนึ่งพี่น้องล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาด ส่วนผสมของเราก็มีป้าใส่เห็ดนางฟ้าโลหนึ่ง เกลือป่นช้อนชาหนึ่ง พริกไทยป่นขาวสักป้าใส่หลายเด้ออันเนี้ย2 ช้อนชา น้ำตาลทรายอันช้อนโต๊ะหนึ่ง งาคั่วขาวนี่ป้าใส่หลายใส่2 โต๊ะ2 ช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องส่วนผสมก็ไม่ได้มีมากมายนะคะแต่ถ้าว่าพี่น้องท่านใดอยากกินเผ็ดกินอะไรจะใส่พริกป่นพริกผงลงไปก็ได้นะคะแต่ถ้าบ้านไหนมีเด็กเราไม่ใส่ก็ได้นะคะเราซื้อเห็ดมาเราก็มาตัดไอ้ที่สกปรกออก ไอ้รากไอ้โคนมันเนี่ยไม่ต้องตักมันทิ้งนะคะพี่น้องรู้ไหมว่ามันอร่อยเวอร์มันเหนียวมันหนึบมันเคี้ยวนะอันนี้ป้าจะบอกเคล็ดลับนะว่ามันเหนียวมาก น่าอร่อยรสฉีกเล็กๆล้างสะอาดฉีกเล็กๆจำไว้นะรากมันโคนมันอร่อยมากพี่น้อง แซ่บเวอร์ เราฉีกมันเราไปตากแดดสักแดดหนึ่งอ่ะพี่น้อง เราไม่ต้องเอาไปจนแห้งเกรียมเอาสักแดดหนึ่ง เราฉีกมัน ฉีกมัน ฉีกมัน เปลี่ยนจากเมนูเห็ดชุบแป้งทอดกรอบเราก็มาทำเห็ดสามรสกัน ฉีกมันเล็กๆพี่น้องฉีกมัน หรือว่าใครจะทอดทั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะแฉะๆหน่อย มันมีน้ำมันมันกินมันบอกไม่ถูกมันกินเหนียวคล้ายไก่อ่ะ คล้ายกินไก่ไก่ย่างไก่สามรสไก่ทอด พี่น้องท่านใดยังไม่เคยทำกินนะคะว่ามันอร่อยมากกินเพลินเลยป้านั่งกินเล่น ทีเป็นกิโลอ่ะยิ่งใส่กับงาขาวงาดำก็ได้แล้วแต่พี่น้อง ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นใส่เข้าไปใส่งาขาวงาดำหรือว่าจะใส่พริกผงสักนิดหน่อยก็ได้นะคะ นี่ฉีกมัน ฉีกมันตากแดดแค่ให้มันสยบอ่ะ ป้าลืมบอกไปป้าจะใช้ใบมะกรูดทอดผสมด้วยนะคะ หรือว่าพี่น้องท่านใดจะเอาใบโหระพาก็ได้ใบมะกรูดก็ได้ใบอะไรก็ได้มันเป็นสมุนไพรใช้ได้หมดพี่น้อง เราใช้ได้หมดเนาะ ฉีกมันพี่น้อง ฉีกมันแล้วก็เอาไปตากแดดสักแดดหนึ่งนะพี่น้องนะนี่ อันนี้ป้าก็จะฉีกแล้วเอาไปตากแดดต่อ เสร็จแล้วเห็ดที่ตากแดดแล้วเราก็จะได้มาอย่างเงี้ยพี่น้อง สยบ มันจะสยบหนึ่งมันจะยุ่มยุ่มเหี่ยวเหี่ยวไป เราไม่ต้องอะไรเหี่ยวมากมาย ส่วนแล้วป้าจะใส่ใบมะกรูดด้วยมะกรูดลงทอดป้าขอทอดใบมะกรูดก่อนเพราะว่าน้ำมันจะได้หอม ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยใบมะกรูดโหระพาใส่ได้หมดพี่น้อง ทอดใบมะกรูดก่อนนะพี่น้องนะ ป้าชอบมากเลยพวกสมุนไพรนะ ใบมะกรูด ทอดกินกับลาบก็อร่อยเนาะใบมะกรูด เป็นสมุนไพรทอดใส่เห็ดยิ่งแซ่บเวอร์เลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยมันสักแป๊บนึง แป๊บนึงพี่น้อง เคี้ยวเพลินกินเพลินอร่อยยิ่งกว่าแค่เม็ดแตงโมอ่ะพี่น้อง ไม่อ้วนด้วยสาวๆเหนียวมันหนึบหนึบคล้ายกิน เนื้อกบทอดไก่ทอดอ่ะมันจะเหนียวประมาณนั้นน่ะรากไอ้ต้นโคนเห็ดมันอ่ะอร่อยมาก อร่อยบอกไม่ถูก ทำ ได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บ อุ้ย เอาออกให้หมด ใบเล็กมาก ลอดตะแกรง เสร็จแล้วเราเตรียมเอาเห็ดของเราลงทอดก่อนละพี่น้อง จะออกมันเป็นน้ำมันเยอะแยะเลย ถ้าไม่ตากพี่น้องจะใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ ลมร้อนก็ได้เหมือนกันเหนียวเหมือนกันตากก็ได้ถ้าแดดเยอะแดดเดียวแหละ สีสวยแซ่บเวอร์ ได้แล้ว บางคนบอกว่าตากก็มันเหนียวไม่เหนียวนะคะพี่น้องเราตากเราไม่ได้ตากให้มันจนแห้งเลยนะเราตากแค่แดดเดียว หม้ออบลมร้อนก็ได้สัก 10-15 นาทีก็โอเคแล้วถ้าไม่ตากแดดที่ถ้าไม่มีสถานที่ตากแดดสำหรับน้องๆที่อยู่หอพักหออะไรอ่ะ ป้าปิดไฟก่อน เอาออกก่อน ได้แล้วพี่น้อง แล้วป้าจะเอาน้ำมันออกแล้วเราจะเอาน้ำตาล เอาเห็ดลงผสมตรงนี้เลย กินเพลินรับรอง ป้าก็จะน้ำมันออก เอากระทะใบนี้นะพี่น้องทำต่อเลย ส่วนผสมน้ำตาลลงเลย เราน้ำมันออกให้หมด เห็ดเนี่ยมันมีน้ำมันสวยนะน้ำมันออกมาจากเห็ดเนี่ย ใส่น้ำไปสักนิดนึง ใส่น้ำตาลลงไปลงเลยพี่น้อง น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ ไฟไม่ต้องแรงมากเลย ฮัลโหล คุยอยู่จ้า จ้าจ้า จ้าเราก็มีออเดอร์เยอะนะ ทำไงดีอ่ะ จ้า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  จ้าจ้า มีแต่มีจ้าบางครั้งโทษทีบางครั้งเราก็ไม่มีเวลาที่ว่ามานั่งอะเนาะทำอาหารเพราะบางทีก็แก๊ปเยอะฟู้ดแพนด้าเยอะแต่มีจ้าตอนนี้เราก็มีออเดอร์อยู่นะจ๊ะ ทางที่แก๊ปส่งมาทางไอ้นี่แหละทางอะไรอะ จ้าจ้าจ้า โอ้ จ้าจ้าจ้าเรามีออเดอร์จ้าหวัดดีจ้า โทษทีนะพี่น้องคุยโทรศัพท์ด้วย คือว่าเราขายอาหารด้วยทางออนไลน์เขาโทรมาสอบถามตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะ ออเดอร์เดี๋ยวมันมีขึ้นมาโอ้เนาะ มาเปิดไฟแล้วพี่น้องมากันเลย มาลุยกันต่อ ใส่เกลือไปสักช้อนชาพี่น้อง เราจะไม่เอาเค็มมากเค็มมากไม่อร่อย พอดีเลย โอ้ยเดือดหลายแท้ ใจเย็น มีพริกชอบพริกก็ใส่พริกไป แต่ป้าเอาเกลือน้ำตาลพริกไทย งา แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เราจะไม่เอาหวานมาก น้ำตาลเป็นก้อนหน่อยมันละลายเลย แค่นี้ได้แล้วเราเอาเห็ดลงเลยพี่น้อง เห็ดที่นั่นเราเอาลงเลย มันกวดแล้วเนี่ยมันได้แล้วพี่น้อง จับเบอร์ ปิดพัดลมก่อนพริกไทย พริกไทยสักช้อนชาแต่ป้าชอบนะพี่น้องเพราะมันกลมกล่อมดีป้าเป็นคนที่ชอบพริกไทย ป้าขอ1 ช้อนโต๊ะสำหรับป้า ใส่พริกไทยลงไปเลย ตามด้วยงาขาว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไปหมดเลย สมุนไพรเนี่ยป้าเป็นคนที่ชอบมาก อร่อยมากเลยพี่น้องบอกเลยว่าอร่อยเบ้อ รวยไปเลยมันมะกรูดผสมไปเลยกรอบอยู่แล้ว ทุกอย่างกรอบหมด แค่นี้จบ แซ่บนัวชัวร์ปั๊บ นี่เรามาตักดูหน้าตามัน แซ่บเลยพี่น้อง ใครยังไม่เคยไม่ลองนะ แล้วจะติดใจ ว่าอร่อยอย่างป้าว่าไหมมันเหนียวคล้ายเราทอดกินเขียดกบทอดอ่ะบางคนไม่กินกบทอดเนาะเนื้อไก่ย่างไก่ทอดอ่ะ เหนียวหนึบๆเหมือนกันอ่ะแล้วหอมสมุนไพรอ่ะ ป้ากินวันละป้ากินครั้งละเป็นกิโลนะ ตั้งนี้พี่น้อง ใบมะกรูดแล้วแต่จะใส่เยอะใส่มากใส่น้อย แต่ป้าเยอะเลยอะ พี่น้อง ส่วนผสมป้าทิ้งไว้ใต้คลิปข้างล่างนะคะพี่น้อง พี่น้องท่านใดชอบใบโหระพาจะใส่โหระพาทอดกรอบก็ได้ ใบมะกรูดทอดกรอบใบโหระพาทอดกรอบทอดกรอบแล้วก็คนแก่ติดอ่าง ทอดกรอบก็ได้นะคะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรมันจะอร่อยทั้งนั้นหรือว่าจะใส่พริกแห้งเป็นเม็ดทอดกรอบก็ได้บางคนชอบอย่างนั้นเนาะ กับแกล้มพี่น้องไม่ต้องไปหาซื้อไปหาถ้าพี่น้องได้ทำเมนูนี้จะติดใจเมนูนี้ป้าแนะนำเลยว่ามันอร่อยมากอร่อยเวอร์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขอบใจ FC ทุกท่านที่เข้า มาชมช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกนะคะจะได้รู้ว่าคลิปหน้าติดตามป้าแล้วป้าเอาอะไรมาทำสู่กันกินนะคะคลิปนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย